สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ Doctor Romantic Teacher Kim episode สุดท้าย episode ที่ สิบหก ค่ะ เรื่องราวของตอนสุดท้ายจะเป็นยังไงเรามาเริ่มฟังกันเลยค่ะ เริ่มต้น episode นี้ที่ทุกคนเนี่ยหาหมอคิมไม่เจอนะคะ ไม่รู้ว่าหมอคิมไปอยู่ไหน หมออินซูกับหมอจางก็วิ่งมารายงานกับผอ.ปาร์คนะคะ บอกว่าตอนนี้ยังไม่เจอหมอคิมเลยผอ.ปาร์คก็ตกใจนะคะ เขาวิ่งมาถามพยาบาลอึนทักว่าหมอคิมเนี่ยออกมาจากห้องผ่าตัดแล้วใช่ไหม ไปดูที่ห้องหรือว่าตามหาที่อื่นๆไม่เจอเลย หมออินซูบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปดูที่ ไอ ซี ยู ชั้นสองนะคะ แล้วก็ให้พยาบาลอึนทักเนี่ยช่วยไปดูรอบๆ พยาบาลอึนทักก็รับคำค่ะ พอวิ่งมาเจอหมออูจินกับหมออึนแจเนี่ยก็บอกทั้งสองคนนะคะ บอกว่าหาหมอคิมไม่เจอทั้งสามคนก็เลยตัดสินใจที่จะเดินกลับไปที่ศูนย์อุบัติเหตุเพื่อไปหาหมอคิมค่ะ หมออูจินเจอหมอดงจูนะคะ หมอดงจูก็ถามว่าทำไมยังไม่รีบอพยพอีก เขาก็ตอบว่าตอนนี้หมอคิมหายไปนะคะ หมอดงจูก็ตกใจนะ ก็มาช่วยกันหาอีกหนึ่งแรงค่ะ ตอนนี้ทุกคนนะคะก็พยายามวิ่งตามหาหมอคิมกันค่ะ พี่พยาบาลโอก็เดินมาตามหมอคิมที่ห้องผ่าตัดนะคะ ซึ่งก็เจอด้วยนะ เธอรีบโทรแจ้งพยาบาลอึนทักนะคะ บอกว่าตอนนี้เจอหมอคิมแล้ว แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยอพยพไปก่อนเลย เดี๋ยวเธอจะออกไปพร้อมหมอคิมเอง พยาบาลอึนทักก็รีบส่งสารต่อคนอื่นๆนะคะ ทุกคนก็รีบอพยพค่ะ พี่พยาบาลโอเดินมาคุยกับหมอคิมนะคะ เธอบอกว่าเธอรู้ว่าโรงพยาบาลทนดำเนี่ยเปรียบเหมือนเป็นบ้านของหมอคิม และหมอคิมก็คงจะอยากสร้างโรงพยาบาลทนดำให้เป็นความฝันของลูกศิษย์ หัวหน้าศูนย์อุบัติเหตุที่หมอคิมหามา ทั้งหมอจินมันหรือว่าหมอดงจูเนี่ย ทั้งคู่เป็นหมอมากฝีมือ แต่ไม่สามารถดึงดูดคนได้เหมือนหมอคิมเลย ต่อให้ไฟป่าจะพัดที่นี่จนมอดไหม้กลายเป็นจุน แต่ตราบใดที่ยังมีแรงดึงดูดของหมอคิม ทีมแพทย์ของทนดำก็จะยังอยู่ต่อไป หมอคิมได้ฟังก็ยิ้มนะคะ พี่พยาบาลโอก็ยื่นลูกอมให้หนึ่งเม็ดนะ บอกว่ากินกันน้ำตาลตกนะ แล้วขณะนั้นก็มีเสียงฟ้าร้องค่ะ เอ้า ฉันตบเข่าฉาดเลย โอ้ยนอย เล่นเวบุญภาวาสนาส่งอ่ะ ฝนตกดับไฟป่าได้ อือหือ ป้องกันไม่ให้ไหม้โรงพยาบาลทนดำว่าจัน ก่อนหน้านี้มันปูเรื่องมาไงที่หัวหน้าพรรคบอกว่าปกติแล้วมันก็จะมีฝนตกมาเนาะ แต่ว่าช่วงนี้มันฝนไม่ตกมา สองสาม เดือนเลย มันก็เลยคุมไฟไม่ได้ไง ไฟมันก็เลยลาม แต่พอมันจะลามมาถึงโรงพยาบาลทนดำ ฝนตกค่ะ แม่ คือไม่ใช่แบบเป็นผู้หญิงใจบาปอยากให้ไฟไหม้โรงพยาบาลอะไรนะ แต่แบบพี่ก็ปูมาสักเข้มอ่ะ ชงมาสักเข้มเลยแบบว่าเออมันคุมไม่ได้ มันมันเกินควบคุมแล้วนะ ฝนมันไม่ตกมาสองเดือนแล้วอะไรอย่างเงี้ย เราก็ดูเออมันจะลงยังไง สรุปมาเวบุญภาวาสนาส่ง อ่ะอ่ะดูต่อนะ หัวหน้าพรรครีบโทรติดต่อกับเจ้าหน้าที่คนอื่นนะคะ พอวางสายเขาก็บอกกับผู้จัดการจางว่าตอนนี้ในเมืองเนี่ยก็ฝนตกลงมาสิบนาทีแล้วเหมือนกัน ก็สามารถคุมเพลิงได้บางส่วนแล้ว ทุกคนก็ร้องไห้ออกมาเลยค่ะ แล้วก็ ร้องเพลงเฉลิมฉลองกับสายฝนค่ะภาพตัดมาที่พยาบาลอึนทักกับหมออาลืมก็มาคุยกันค่ะพยาบาลอึนทักบอกหมออาลืมว่าเขารู้สึกเสียใจนะที่ทำให้หมออาลืมต้องรอเขาด้วยท่าทางกระวนกระวายใจทุกข์ใจแบบนั้นเพื่อรอฟังข่าวว่าเขาปลอดภัยหรือเปล่าเขาไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นเลยเขาขอโทษจริงๆหมออาลืมก็เลยบอกว่าเธอเนี่ยชอบพยาบาลอึนทักมากยิ่งชอบมากขึ้นเท่าไหร่ก็ยิ่งคาดหวังมากขึ้นเท่านั้นมันก็เลยยิ่งทุกข์ยิ่งเจ็บมากขึ้นจนเผลอพูดอะไรที่ไปทำร้ายจิตใจพยาบาลอึนทักพยาบาลอึนทักก็บอกว่าผมจะพยายามในความสัมพันธ์ใหม่อีกครั้งจะไม่ทำให้หมออาลืมรู้สึกเจ็บจนกลายเป็นความเจ็บปวดแบบนั้นแต่ว่าเราอย่าเลิกกันได้ไหมครับผมรักคุณมากๆเลยนะหมออาลืมยิ้มเลยนะคะแล้วก็พยักหน้าค่ะพยาบาลอึนทักก็พุ่งไปจูบหมออาลืมเลยค่ะ ยายจิ๋วแล้วยายจิ๋วของแม่ก็ไปจูบตอบเขาด้วยนะคะ <laughs> ภาพตัดกลับมาที่หมอดงจูมีสายโทรศัพท์เข้ามาชื่อว่ายุนซอจองค่ะหมอดงจูก็รับสายนะคะก็คุยกันถามว่าเป็นยังไงบ้างหมอดงจูก็ตอบตรงๆนะคะบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วพวกรุ่นน้องก็ไม่มีอะไรถึงจะมีบางคนมางัดข้อกับผมแต่ก็โอเคหมอดงจูนั่งลงนะคะแล้วก็ถามว่านี่รุ่นพี่จะกลับมาเมื่อไหร่หรอครับว้ายหมอซอจองจะกลับมา ภาพตัดมาที่ภายนอกของโรงพยาบาลนะคะสสโกขับรถมาที่ศูนย์อุบัติเหตุค่ะแล้วใบหน้าเปื้อนเลือดนะไปโดนอะไรมาเนี่ยเธอเดินเข้ามาในตึกนะคะแล้วก็ตะโกนถามว่ามีใครอยู่ไหมมีคนได้รับบาดเจ็บหมออึนแจกับหมออูจินก็เข้ามาดูสสค่ะสสบอกว่ามีคนเจ็บอยู่บนรถหมออูจินก็เปิดรถดูนะคะก็เห็นว่ากิ่งไม้เนี่ยมันปักตรงกลางอกแบบนั้นเลยนะคะน่ากลัวจังแล้วกิ่งไม้ใหญ่มากอะมันจะเสียบเข้าไปได้ไงเนี่ยแล้วเอานั่งรถมาอย่างนั้นได้ไง สงสัยเยอะไปเปล่าวะซีรีส์ตัดมาทางฝั่งของหมอจางกับหมออุงนะคะก็มานั่งคุยกันหลังอาบน้ำสระผมนะคะหมอจางบอกว่าเขาไม่มีความฝันหรอกเขามีแค่เป้าหมายซึ่งเป้าหมายของเขาก็คือการได้เป็นหมอพอไม่ได้เป็นหมอแล้วหลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้คิดอะไรอีกเขาถามหมออุงนะคะถามว่าจะเป็นหมออยู่ที่นี่ไปอีกนานแค่ไหนหมออุงก็บอกว่าก็จะอยู่ไปเรื่อยๆถ้าเขาไม่ไล่ออกอะนะหมอจางก็ถามว่าทำไมล่ะหมออุงก็บอกว่าอยู่ที่นี่มันก็สนุกดีมันมีอะไรให้เขาทำนู่นนี่นั่นทำให้เขามีความฝันใหม่อยู่เสมอหมอจางก็นิ่งไปนะคะซึ่งเคสของหมอจางเนี่ยเขาจะเวียนเปลี่ยนสี่เดือนนะคะซึ่งอันนี้ก็เหมือนอยู่ครบสี่เดือนแล้วนะแล้วก็ต้องตัดสินใจว่าจะอยู่ต่อทนดำหรือว่ากลับไปที่โรงพยาบาลแม่แบบนั้นค่ะถ้าแต่กลับมาที่ศูนย์อุบัติเหตุนะคะหมอคิมก็เดินมาดูคนเจ็บค่ะหมอคิมบอกว่าให้เรียกหมอนำมาที่จะได้ทำการผ่าตัดคนเจ็บแต่พี่พยาบาลโอก็บอกว่าหมอนำไม่ว่างนะคะหมออูจินก็เลยบอกว่าให้ตามหมอเฮจินหมอเฮจินกลับมาแล้วพี่พยาบาลโอก็เลยออกไปตามค่ะหมอคิมรีบสั่งให้เอาตัวคนไข้ไปทำ ซี ที นะคะแต่หมออินซูก็บอกว่าไม่มีเจ้าหน้าที่เลยคือไม่มีแพทย์รังสีจะมาทำ ซี ที ให้นะคะในขณะนั้นคนไข้ก็อเลสค่ะหมอคิมก็รีบเข้าไปช่วยใส่ท่อนะคะ ในขณะนั้นหมอดงจูก็ลงมาแล้วค่ะ แล้วก็รีบเข้ามาช่วยกันดูคนเจ็บค่ะ ข้างนอกห้องเนี่ยสสโกก็ยืนดูการทำหน้าที่ของแพทย์ด้วยน้ำตาที่ไหลอาบนะคะ เธอคงรู้แล้วนะคะว่าการมีอยู่ของศูนย์อุบัติเหตุเนี่ยมันก็ช่วยคนได้จริงๆ ภาพตัดมาเช้าวันต่อมานะคะ สสโกตื่นแล้วก็รีบมาที่ห้องกู้ชีพค่ะ หมออินซูเดินมาเห็นก็รายงานสถานการณ์นะคะ บอกว่าตอนนี้ยังผ่าตัดกันอยู่เลย ก็ถามสสนะคะ ถามว่ายังเจ็บหรือว่ายังปวดตรงไหนไหม สสก็บอกว่าเธอโอเคไม่ได้เป็นอะไรนะคะ แล้วถามว่าการผ่าตัดนี้ยาวนานต่อเนื่องแบบนี้เลยเหรอ หมออินซูก็บอกว่าใช่มันเป็นงานของพวกเรา ในขณะนั้นหมอคิมก็เดินออกมานะคะ แต่เขาก็เดินผ่านสสโกไปเลยค่ะ สสโกก็เลยเรียกหมอคิมไว้แล้วถามว่านี่เราไม่มีอะไรต้องคุยกันเหรอ นี่เป็นโอกาสสำคัญนะ หมอคิมก็เลยเดินมาคุยกับสสนะคะ บอกว่าสสจะคิดสร้างเมืองไปทำไม ถ้าป่วยขึ้นมาแล้วไม่มีโรงพยาบาลให้ไป ถ้าคุณหัวใจหยุดเต้น ต้องวนรถหาโรงพยาบาล สุดท้ายแล้วคุณต้องตายอยู่ในรถ เหตุการณ์แบบนี้พวกเราเรียกมันว่าเป็นภัยพิบัติได้ไหมครับ สิ่งที่เกิดขึ้นกับลูกชายของท่านน่ะมันเป็นเรื่องที่น่าสะเทือนใจก็จริง แต่อย่าเอามาใช้เป็นข้ออ้าง ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ว่าตัวเองควรจะต้องทำอะไรเลยครับ ถ้าผมขอได้ ผมก็แค่อยากขอสสว่าอย่าเล่นเกมการเมืองเลย ทำเรื่องนี้ให้มันสะอาดถูกต้องเถอะพูดจบเขาก็เดินจากสสไป สสก็น้ำตาซึมค่ะ รอบนี้ผ่านชัวร์ไม่ต้องพิสูจน์อะไรแล้ว ว่าแต่สองคนที่สสพามาคือใคร ไม่น่าจะใช่สามี เหมือนหน้าคุ้นๆว่าจะเป็นไอตัวเลขาที่ตอนตึกถล่มแล้วก็วิ่งวุ่นหาคนมาช่วยสสอ่ะ น่าจะใช่นะคะ ภาพตัดมาที่ห้องพักแพทย์นะคะ หมออูจิน หมออุง แล้วก็หมอจางก็อยู่ในห้องกัน เพราะว่าหมอจางเนี่ยกำลังเก็บของนะคะ หมออูจินก็ถามว่าจะเก็บของไปไหน หมออุงก็บอกว่าตอนนี้หมอจางอยู่ที่นี่ครบสี่เดือนแล้ว แล้วก็จะไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมีเลี้ยงส่งหมอจางด้วยในวันที่หกพฤษภาคม หมออุงก็ถามว่าหมออูจินว่างไหม หมออูจินมองปฏิทินนะคะ วันที่หกพฤษภาเป็นวันเกิดของเขา แล้วก็ในลิ้นชักเขาเนี่ยมีกล่องแหวนนะ เหมือนต้องการจะบอกว่าเขาต้องการที่จะขอหมออึนแจแต่งงานในวันเกิดเขาค่ะ หมอจางเห็นหมออูจินไม่ตอบนะคะ ก็เลยบอกถ้ารุ่นพี่ไม่ว่างก็ไม่เป็นไรนะ แต่หมออุงก็บอกว่าหมอจางเป็นรุ่นน้องหมออูจินนะ ยังไงก็ต้องไปอยู่แล้วไม่ใช่หรอครับ ว่างใช่ไหม <laughs> แล้วภาพก็ตัดมาที่หมออุงเนี่ยเดินมาหาหมออึนแจนะคะ ถามว่าจะมาเลี้ยงส่งหมอจางไหมในวันที่หกพฤษภาคม หมออึนแจก็บอกว่าไม่ว่างนะคะ หมออุงก็บอกว่าน่าเสียใจจัง หมอทุกคนมากันหมดเลย หมออึนจินก็มาด้วยเนี่ย หมออึนแจก็เลยถามว่าหมออูจินด้วยเหรอ <laughs> หมออุงก็งงนะคะ แล้วดูหมออุงเอาปากกาเกาคอโคตรน่ารัก ภาพตัดกลับมาที่ห้องพักของหมอคิมนะคะ หมอจางก็เดินเข้ามา บอกว่าจะมาลาหมอคิมเพราะว่าอยู่ถึงแค่อาทิตย์นี้นะ หมอคิมก็บอกว่าให้หมอจางนั่งลงก่อน หมอคิมหยิบของจากลิ้นชักส่งให้หมอจางนะคะ พอหมอจางเปิดออกดู มันคือมีดผ่าตัดค่ะ หมอคิมบอกว่าฉันเคยตั้งใจที่จะให้มีดนี้กับพี่สาวของนาย ลูกศิษย์คนแรกที่เธอตั้งใจจะสอบเป็นหมอแต่ว่าป่วยแล้วก็หมอคิมเนี่ยก็เป็นคนผ่าตัดให้เธอด้วย แต่ว่าเสียชีวิตใช่ไหมคะระหว่างผ่าตัด เพราะตอนนั้นหมอดูเขาเล่นเกมการเมืองกับหมอคิมไง หมอคิมก็เสียใจมากแล้วก็เสียศูนย์ แล้วไปเจอกับหมอซอจองเนาะก็ช่วยมาที่ทนดำแล้วก็เกิดเป็นเรื่องราวในซีซั่นหนึ่งหมอจางก็พูดกับหมอคิมนะคะ บอกว่าที่จริงแล้วที่เขาตั้งใจมาเป็นหมอก็เพราะอยากจะทำให้ความฝันของพี่เป็นจริง แต่เขาก็ไม่แน่ใจว่า นี่เขากำลังใช้ชีวิตแทนพี่สาวหรือว่ากำลังใช้ชีวิตของตัวเองกันแน่ หมอคิมก็ถามว่าตอบแบบนี้แสดงว่าจะเลิกเป็นหมอเหรอ เขาก็ตอบว่าเปล่าไม่ได้จะเลิก เพียงแต่ว่าเขาก็คิดว่าจะใช้ชีวิตแบบหมอคิมเนี่ยเขาก็นึกภาพตัวเองไม่ออกนะคะ หมอคิมก็สอนนะคะ บอกว่าไม่ต้องใช้ชีวิตให้เหมือนใครหรอก ใช้ชีวิตให้เป็นตัวเองน่ะดีที่สุดแล้ว นายจะหาคำตอบยังไงก็หาไม่เจอ แค่นายทำในสิ่งที่นายอยากทำนั่นแหละ สิ่งที่นายทำแล้วมีความสุขจริงๆ สิ่งนั้นแหละคือคำตอบของนาย หมอจางก็นิ่งไปนะคะภาพตัดมาที่หมออาลืมก็มาสั่งข้าวไปกินเลี้ยงกับพยาบาลอึนทักค่ะ ในระหว่างที่รออาหารเนี่ยหมออาลืมก็ถามพยาบาลอึนทักว่าอยากอยู่บ้านแบบไหนหรอ บ้านเดี่ยว อพาร์ตเมนต์หรือว่าอยู่แฟลตดีไหม ส่วนตัวเธอน่ะอยากที่จะอยู่บ้านเดี่ยวมีสวน แล้วก็อยากจะเลี้ยงหมา เวลามีลูกก็จะได้ให้ลูกวิ่งเล่นกับหมา พยาบาลอึนทักตกใจนะคะ <laughs> หมออาลืมเองก็ตกใจนะคะ ที่ตัวเองคิดเสียงดังไปหน่อย ก็เลยบอกว่าฉันไม่ได้กดดันพยาบาลอึนทักนะ แต่พยาบาลอึนทักก็ยิ้มนะคะ บอกว่าเขาเองก็อยากจะอยู่บ้านเดี่ยวที่มีสวนหย่อมแล้วก็เลี้ยงหมาค่ะ <laughs> น่ารักมาก พยาบาลอึนทักเดินไปสั่งชีสบอลนะคะ แล้วยายจิ๋วเขินน่ารักมาก จริงๆซีนนี้จะข้ามไปเลยก็ได้ แต่ดูหมออาลืมสีน่ารักมาก แล้วภาพก็ตัดมาที่บ้านของหมออึนแจกับหมออูจินนะคะ เป็นงานเลี้ยงสั่งลาของหมอจาง แล้วก็งานขึ้นบ้านใหม่ของหมออูจินค่ะ คือเขารู้กันทั้งโรงพยาบาลนะคะ ว่าสองคนนี้คบกันแล้วก็ย้ายมาอยู่ด้วยกัน หมอจางนั่งหัวโต๊ะนะคะ ก็ประกาศออกมาค่ะ บอกว่าจริงๆแล้วเขายังไม่ได้ตัดสินใจจะย้ายไปไหนนะคะ เขาตัดสินใจที่จะอยู่ประจำที่นี่ไปอีกสี่เดือนค่ะ หมออินซูก็เลยถามว่างั้นเรากินเลี้ยงอะไรกันเนี่ย หมอมุนจองก็เลยบอกว่าก็กินเลี้ยงต้อนรับไง ไม่ใช่งานเลี้ยงส่งแหละ เป็นงานเลี้ยงต้อนรับหมอจาง <laughs> บรรยากาศอบอุ่นมากนะคะ ในขณะนั้นหมออินซูก็ได้รับข้อความทางโทรศัพท์ เขาก็รีบวิ่งออกไปเลยค่ะ เขาวิ่งมาที่โรงพยาบาลทนดำนะคะ ปรากฏว่าลูกกับเมียมาหาค่ะ โดยเมียเนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวจะแวะมาหาทุกสัปดาห์เลย หมออินซูก็เข้าไปกอดเลยค่ะ นี่ลูกสาวน่ารักมาก <laughs> ภาพตัดกลับมาที่หมออูจินนะคะ ก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะ น่าจะตอนเช้าของวันรุ่งขึ้นแล้วนะคะ เขาเห็นของขวัญที่หมออึนแจเตรียมไว้ให้เขาค่ะ แล้วข้อความในการ์ดก็น่ารักมากๆเลย บอกว่าฉันจะอยู่เคียงข้างนาย ขอบคุณที่นายเป็นนาย สุขสันต์วันเกิดนะ <laughs> เขาเดินมาจุ๊บแมวเหมียวของเขานะคะ แมวเหมียวก็ตื่นแล้วถามว่าจะไปออกกำลังกายเหรอ เขาก็บอกว่าใช่ เดี๋ยวเจอกันที่โรงพยาบาลนะ หมออึนแจขยับขยับมือแล้วรู้สึกแปลกๆที่นิ้วนะคะ เอ๊ะ มีแหวนยังไงสิ เธอรีบวิ่งไปดักหมออูจินนะคะ แล้วถามว่านี่คือแหวนอะไร หมออูจินก็บอกก็เธอคิดว่าแหวนอะไรล่ะ หมออึนแจกรี๊ดออกมาเลยค่ะ แล้วก็โผล่เข้าไปกอดนะ โอ้ยเป็นการขอแต่งงานที่น่ารักมาก ทั้งสองคนจูบกันนะคะ วาสนาเนาะ เรามันได้แค่เติมเน็ตมาดูคนเขารักกัน ภาพตัดกลับมาที่โรงพยาบาลทนดำนะคะ ผอ.ปาร์คก็วิ่งเอาเอกสารพิจารณา เรื่องงบประมาณสนับสนุนมาให้หมอคิมค่ะ บอกว่าทางจังหวัดเนี่ยอนุมัติสนับสนุนศูนย์อุบัติเหตุแล้วค่ะ หมอคิมก็ยิ้มดีใจเลยนะคะ เขาบอกว่าเขาขอบคุณผอ.ปาร์คด้วยนะ เป็นเพราะผอ.ปาร์คที่คอยวิ่งเต้นให้ตลอดสามปีนี่แหละ ผอ.ปาร์คก็เข้าไปกอดหมอคิมนะคะ บอกว่าเป็นฝีมือของพวกเราทุกคนเลย แล้วก็กอดกันกลมนะคะ <laughs> แต่ว่าในขณะนั้นก็มีเจ้าหน้าที่จากกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ก็เดินเข้ามารายงานผลการประเมินของกระทรวงนะคะ ซึ่งผลการประเมินของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็ยังไม่ผ่านนะคะ แล้วก็ไล่ยาวสิ่งที่ต้องแก้ไข หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ หมอดงจูกับผอ.ปาร์คก็มองหน้ากันเซ็งๆนะคะ ก็ดันมาตรวจในจังหวะนรกแตกอะ แล้วมันเจอทั้งภัยพิบัติไหนจากการเมืองในโรงพยาบาลอีกนะ ผลมันก็เลยออกมาไม่ดีเนาะ ภาพตัดกลับมาที่หมอดงจูกับหมออูจินก็เดินออกมาจากห้องผ่าตัดนะคะ หมอดงจูถามหมออูจินว่าตัดสินใจได้หรือยัง ก็คือเรื่องที่จะชวนหมออูจินมาทำงานที่ศูนย์อุบัติเหตุนะคะ หมออูจินก็บอกว่าเขาขอถามอะไรสักอย่างหนึ่งได้ไหม ภาพศูนย์อุบัติเหตุที่รุ่นพี่วาดฝันไว้เนี่ยมันเป็นยังไงหรอ หมอดงจูก็บอกว่าเขาอยากจะให้ที่นี่เนี่ยรับทุกเคสเลย เดี๋ยวจะมีลานจอดเฮลิคอปเตอร์ด้วย เอาไว้ขนย้ายผู้ป่วย เขาไม่อยากให้คนไข้รู้สึกว่าต้องวนรถหาโรงพยาบาล แล้วต้องไปตายในรถ ซึ่งถ้าฉันจะทำแบบนั้นได้ ก็ต้องมีศัลยแพทย์มือดีอย่างนายนะ อยากมาร่วมงานกันไหม หมออูจินก็บอกว่า แต่ว่ามือซ้ายของเขามันยังไม่หายดีเลย ยังต้องทำกายภาพต่อไปอยู่เลย หมอดงจูก็บอกว่า แต่นายยังมีมือขวาฟ้าประทานอยู่นี่ หมออูจินก็ไม่ได้ตอบอะไรนะคะ แต่ซีนต่อมา มีคนไข้ถูกลำเลียงมา หมออูจินก็เดินมาร่วมกับทีมที่ศูนย์อุบัติเหตุฉุกเฉินค่ะ ส่วนทางฝั่งของโรงพยาบาลทนดำนะคะ หมอคิมได้รับโทรศัพท์จากพี่พยาบาลโอ บอกว่ามีรถชนกันห้าคันนะคะ กำลังลำเลียงคนเจ็บมาที่โรงพยาบาล แล้วซีนจบมันก็จะเป็นซีนแบบทุกคนวุ่นวายวุ่นวาย แล้วก็เตรียมตั้งรับกับคนไข้ที่กำลังจะมาที่โรงพยาบาลค่ะ แต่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 ยังไม่จบนะคะ ก่อนที่จะจบเรื่องเนี่ยมีรถคันนึงแล่นมาจอดที่หน้าโรงพยาบาลทนดำค่ะ แท็กบนกระเป๋าเดินทางเขียนว่ายุนซอจองค่ะ เธอเดินเข้าไปในโรงพยาบาลนะคะ กล้องก็แพนไปที่ป้ายของโรงพยาบาลทนดำ แล้วเรื่องก็จบค่ะ โอ้ยมีความสุขจัง เขาจัดซีรีส์ Doctor Romantic ซีซั่นสามว่าเป็นช่องอะไรอ่ะเป็นซีรีส์การแพทย์เนาะ เป็นซีรีส์ dramatic เป็นเมโลดราม่า เป็น romance medical เนาะ แต่แพนขอจัดให้เป็นซีรีส์ Coming of Age แล้วกัน มันแบบเหมือนเราดูครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่เขาแบบใช้ชีวิตของเขาไปเนาะ อยู่อยู่ในที่ที่หนึ่งอะแล้วเราก็ดูดูมาตั้งนานแล้วเราก็เห็นพัฒนาการของทุกคน จนวันหนึ่งไอ้ตัวละครนี้มันมันจะแต่งงานกันแล้ว มันจะไปสร้างครอบครัวแล้ว อีกคู่หนึ่งก็กำลังเริ่มพัฒนาความสัมพันธ์อะไรเงี้ย เราก็ซีซั่นต่อไปเราก็อยากจะดูว่าความสัมพันธ์ของเขาจะเป็นยังไง จะเป็นเหมือนความสัมพันธ์ของรุ่นพี่ไหม แล้วตัวละครหมอที่แบบเป็นเจนสามของหมอคิมเนี่ยจะเป็นยังไงต่อ เอาจริงทางด้านการแพทย์ก็รู้สึกว่ามันเริ่มอ่อมนิดหน่อยนะ แต่คือทำได้อย่างยอดเยี่ยมเหมือนเดิมเลย ยังยืนยันคำเดิมคือฉากผ่าตัดนี่แบบเห็นแล้วก็หิวน้ำแดงนะ ก็เลยคิดว่าไอซีนไฟไหม้โรงพยาบาลเนี่ยน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของแบบของเหตุการณ์ใหม่ๆได้ แต่ปรากฏว่าอืมมันก็ไม่อยากไม่งั้นมันมันจะมันจะยังไงอะซีซั่นสี่ก็อาจจะต้องมาเริ่มมาที่หมอมันก็อาจจะต้องแยกย้ายไปคนละโรงพยาบาลหรือเปล่าเนาะระหว่างรอบูรณะโรงพยาบาลทนดำอะไรอย่างเงี้ยอืม เขาอาจจะไม่เลือก way นี้เออฉันคิดคิดแล้วก็เสียดายอ่ะอีกนิดเดียวอ่ะบทดีนักแสดงดีบางอย่างมันก็ดูลอยๆดูเกินๆแต่ก็แบบพอรวมกันแล้วมันมันมันดีอ่ะ <laughs> มันสนุกอ่ะมันเออถ้าเราอยากหาความสนุกจากการดูซีรีส์ก็ซีรีส์เรื่องนี้ตอบโจทย์มากๆมีความสุขจริงๆตอนจบก็เหมือนมีซีนของพี่สาวของหมอจางด้วยใช่ไหมคะที่เป็นลูกศิษย์คนแรกของหมอคิมคือเธอตายไปในชีวิตจริงแต่ว่าไม่เคยตายไปจากความทรงจำของหมอคิมนะคะนี่แหละจุดเริ่มต้นเส้นทางใหม่กลายมาเป็นอาจารย์คิมผู้ที่ดึงดูดทุกคนแล้วก็เป็นศูนย์รวมใจอย่างในปัจจุบันนะคะโอเคคลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะสิ้นสุดการเดินทาง สิบหก อี พี แล้วขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนถึงตอนนี้ด้วยนะคะชอบไม่ชอบยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์ลงไว้ด้านล่างได้เลยอ่านทุกคอมเมนต์นะคะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะขอบคุณทุกคนที่รับฟังมาจนถึงตอนนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ありがとうございます。